ทำอะไรพี่ช่วย
ไม่พอดีผ้าจีวรหลวงปู่สวง
อ๋อ
พระอาจารย์ท่านอยากได้
อืม
ท่าน ขอบิณฑบาตเมื่อวาน
อ่า
ว่าโยมช่วยมีไหมผ้าจีวรหลวงปู่สวงก็พอดีผมเคยได้
อ่า อ่า
สมัยที่ท่านอยู่ชีวิตมีชีวิตอยู่ไปเจอท่านอาบน้ำอยู่ที่
ครับ
อำเภอกันทรารักษ์
อย่างนี้จะพอให้ FC ไหมเนี่ย
ไม่มีแล้วครับสุดท้ายแล้วครับสุดท้ายแล้วก็เลยพอดีก็ปู่ใส่โหลดนี้ก็เอาโหลดปู่ใส่ให้ท่าน
<laughs> อ๋อ เอ๊ะ
ครับผม
จะมาเอามาหยิบโหลดนี้มันก็ลดหายไปดิพี่ช่วย
ครับรถหายอันหนึ่ง
ลดหายอีกอันหนึ่งดิไม่พอให้
ก็
FC เขาเขียนชื่อดิ
กู FC ปู่สั่งมาใหม่แล้ว
อ๋อ
สั่งมาใหม่แล้วครับนี่ก็ถวายพระอาจารย์เลยเนาะ
อ่ะ ถวาย
ครับ
ถวายอาจารย์ใช่ไหมโหสาธุสาธุนะ
สาธุจ้ะเจริญพรเจริญพรจ้ะ
เจริญพรนะครับโห
เหลือแค่นี้แหละหมดแล้วแจกลูกแจกหลานครับผม
อาจารย์ เหลือแค่นี้ อืม
มาถึงนี้ก็รุ่นโชคดี
แล้ว วันนี้จะ เป็นไรถึงได้มาวันนี้
วันนี้นี่เอาตะกรุดมาให้พระอาจารย์แล้วก็ฝันเมื่อคืน
อ่า อ้าวฝันยังไง
ฝันว่าปู่คำเสนอุ้มบาตรดิน
อืม
อุ้มบาตรดิน
ครับ
ที่อยู่หน้าตักหลวงปู่สวงแต่ก่อนอยู่ตรงนั้นเนาะ
อืม
ไม่ได้ฝันเห็นตรงนี้นะฝันเห็นตรงไอ้
อืม
ศาลานี่
ครับ
ข้างในนี่วิหารข้างใน
อืม
ว่าปู่เอาบาตรไปไหนบ่วะ
อืม
ก็ฝันก็เลย เอาตะกรุดมาให้พระอาจารย์ด้วย
อืม
แล้วก็มาดูในบาตรดิมาก็เห็นบาตรอยู่เหมือนเดิมไม่เห็นปู่เอาไปไหนเลย
อืม อืม
ก็ยังไม่ไปดู
อืมก่อนที่จะไปดูเดี๋ยวถามวันนั้นให้เลขอะไรนะวันนั้นมากับพี่นางนะ
ครับ วันนั้นผมให้64
64
ครับเพราะว่าตะกรุด
อืม
ยกดวง
อ๋อแต่ที่ได้ตะกรุด
ครับตะกรุดยกดวงจากปู่คำเสน
จาก เป็นจากปูอันดับที่64
อันดับที่64แต่ตามความจริงไม่มีอันดับนะ
อ่า
แกเขียนได้64นะอันดับที่ 64นับ1
อ่า
2 3 4 5จนถึง 64แกก็โยนให้
อ่า อ่า
นี่นะก็เลย
อืม
ตีไปเอง
ตีไปเอง
ครับตีไปเอง
อันนี้สมมติเลขติเลขก่อน
ครับ
สมมติเลขขึ้น
สมมติเลข
สมมติเลขขึ้นเอง
ว่ามันประมาณ64ในใจนะแต่เมื่อคืนฝันว่าปู่
คิดเอง อืม
อุ้มบาตรนี่แหละบาตรดินนี่
อืม
ไปที่ไหนไม่รู้แล้วทำไมปู่ต้องเอาไป
อืม อืม
แล้วก็ย้อนไปอีกฝันอันนี้ฝันเห็นตัวเลข
อ่า
ฝันเห็นตัวเลขนะเนี่ย51เห็น51
ฝันเห็นตัวเลข 51ด้วย
ครับ 51ว่าใครหรอกเขียนไว้ในต้นไม้ สีแดงๆในศาลยายไต
อืม ศาลยายไต
ครับศาลยายไตที่
อาศาลยายไตเขาบวงสรวงอย่าง
ครับ บวงสรวงแล้วครับ
บวงสรวงเมื่อวันไหน
บวงสรวงตอนที่ ต่างประเทศมานะเมื่อกี้
อ๋อ อ๋อรู้แล้วงั้นก็เมื่อ4-5
ครับผม ครับ
วันที่แล้วเนี่ย
4-5 วันที่ผ่านมา
นานาชาติอะไรนะ
ครับ แต่ผมก็ไปพัฒนาที่บ้านสวนเนาะก็ติดศาลยายไต
ครับ
ประมาณผมอยู่ทางทิศเหนือเนาะกระท่อมทางทิศเหนือก็ไปปรับพื้นที่ปรับอะไร
อืม อ่า
แล้วเมื่อคืนก็ไปนอนอยู่นู่น
ไปนอนอยู่แถวนั้นด้วย
ครับ ที่กระท่อม
ก็เลยฝันเหตุการณ์นี้
ก็เลยฝัน เดินไปเห็นคนเขียนอยู่ในต้นไม้
อืม อืม
51 ไม่รู้ยังไง51
อืม อืม
<laughs> มาแปลกๆกับเพื่อนก็
นี่ก็จะมี
เนาะ
เลขที่ช่วยมี 4651แล้ว
ครับ 51ครับ
อ่ะ
ก็ไม่ทิ้งดอก 73เลย
แล้วจะ ไม่ทิ้ง 73ไม่ทิ้ง
ไม่ทิ้ง 73มันเป็นเลขรถ
เออรักรักรัก รักมากนะ
<laughs> รัก
รักมากหมดไปเท่าไหร่แล้วก็73
ก็หลายตังค์เลยนะ
<laughs>
ขาดทุนเลยถ้าพูดไปขาดทุน
เราไม่เป็นไร
แต่ก็ผมว่ามี5นะ
อืม
งวดนี้เพราะว่า ไม่รู้ไม่เคยฝันว่า มีคนเขียนไว้ในต้นไม้อ่ะ
อืม
เขาเอาแล้วเขาขูดเป็นเลข5แล้วก็เลข1 นี่
อืมเขียนตัวใหญ่เลย
ครับตัวใหญ่เลย
ความฝันเห็นว่าเป็นตัวใหญ่สีแดงอยู่ที่ต้นไม้
ครับ เป็นตัว ต้นไม้ครับ
อืม
มันเป็นต้นตะเคียน
อ่า
ตะเคียนศาลที่พี่เคยไปทำ YouTube อ่ะ
ครับ
ครับตรงนั้นแหละ
อืมเมื่อก่อนผมไปขอยายไต่บ่อยเมื่อก่อนนี่ไปขอยายไต่
ครับไปซอยยายไต ครับ
นี่คือพูดถึงยายไต่นะก็พูดถึงประวัติของยายไต่ตรงนั้นคือเป็นที่ที่เขา
ครับ
นำช้าง
ครับผมคือประวัติตรงนี้เนาะเป็นประวัติที่สมัยรัชกาลที่ 1ท่าน
ของ อืม อืม
พูดแล้วขนลุก
อืม
<laughs> สมัยถึงเขาว่านะอันนี้ที่เขาว่ามาสมัยผมเป็นเด็กผมชอบซอกแซกถามกับพูด
เขาว่าเขาพูดคุยกันมา
เขาว่าศาลเลไตเนี่ยนกบินผ่านตกเลยนะสมัยก่อนเขาว่าอย่างนั้น
อืมอ่าฮะ ครับ
แล้วก็เขาไปประชุมกันพวกพญาสังขะพวกไอ้ที่ตามช้างมาช้างเผือก
อืม อืม
แล้วก็จัดสร้างศาลยายไตนี่ เขาเรียกว่าศาลประกรรม
จานประกรรมเป็นประกรรมประคำช้าง
ครับศาลประกรรม ประกรรมช้างตอนที่จะจับช้างเผือก
อืม
ตอนที่เขาจะจับช้างเผือกช้างเผือกมันจะเดินมาตรงตะวันออกรวมชัย
อ๋อ อ่า
ตรงนั้นเขาเรียกว่าทุ่งพญาปาง
อืม
สมัยก่อนนะ
ครับ
เขาเรียกทุ่งพญาปางแต่สมัยนี้อาจจะ คนจะไม่รู้ว่าอะไร
อืม
เขาก็เลยมาปรึกษากันว่าช้างมันลงมาจาก ไอ้ตรงทุ่งพญาปางแล้วก็มาไอ้ปลายชุกเขาเรียกปลายชุก
อืม
มันจะลงมากินน้ำ
อืม
ครับทุกวันอย่างนั้นน่ะขึ้นลงขึ้นลงอย่างนั้นน่ะเขาก็เลยมาประชุมกันตรงศาลยายไตตรงวัดจำปาธารารามเรา
อืม
วัดเก่าวัดเก๋
วัดเก่าแก่
ครับวัดเก่าเก๋
วัดเก่าแก่นี่ก็ตอนนี้ถมดินสูงมาก
ครับ ถมสมัยก่อนเขาถมนะ
เหมือนภูเขาเลย
ไม่ใช่สูงเองนะเขาถม
อ่า ผมสูงมากเลย
เขาว่าเห็นคนเฒ่าคนแก่เขาว่ามา รบจาก ในประเทศลาว
อืม
จำปาสักแล้วก็ย้ายทหารมาแล้วมาปักหลักอยู่ที่วัดจำปา
ครับ อืม
แล้วก็ให้ทหารถม
อืม อืม
เขาว่าอย่างนั้น
ครับ
ตามที่เล่าคุยกันมาเนาะ
อืม
ปรัมปรา ก็เลยเขามานั่ง ประชุมกันเลยสร้างศาลประกรรมศาลใหญ่ไตขึ้นมาครับนี่คือต้นกำเนิดศาลใหญ่ไต
อืม อันนี้เป็นที่มา
ครับ
ย่อๆนะ
ย่อ
ถ้าอยากรู้เดี๋ยวไปศึกษาต่อแต่ตอนนี้อยากรู้ไอ้ที่ฝันเนี่ยพี่ฝันว่าเห็นบาทใช่ไหม
ๆครับ ครับ บาท ปูเอาบาท
อ๋อพี่จะกะจะมาดูที่บาท
ครับมาดูบาทด้วยว่ามัน
เพราะว่าเค ยมีเขียนเลขไว้
เคยปูเคยเขียนสมัย
อ๋อ เพื่อมันจะมาใช่ไหม
ครับเพื่อจะมา
อ๋อ
ตอนนั้นปูเคย ได้บาทพี่นางบาทพี่นางเอามาถวายปู
อืม อืม เอาไปดูก่อนไปเดี๋ยว
ครับผม
นาน FC ผมจะบ่นว่าคุยเยอะเพราะว่า
โอ้ทำไม
FC ผมมันเยอะ
น้ำลายเยอะแท้บ่
แล้วคุยเยอะแยะคุยกว่าจะได้เลขว่างั้นบางคน
โอ้มีเลขจริงๆมี
ก็มีแต่ว่าวันนั้นที่เขียนไว้แต่ว่าอ๋ออุ้ย
ครับ เลขสวยด้วย
50ออกไปแล้วนี่
ออกแล้ว60ออกแล้ว
อ่า
ก็เหลือ70
70กับ
ครับอยู่ตรงนี้แหละ ผมว่านะ
57
ครับผมว่าอยู่นี่แหละ
70 57
ครับผม
อ๋อ อันนี้ออกแล้วอันนี้ออกแล้ว
เนาะ ครับ
ฝาบาทการช่วย
ครับ แต่ก็ไม่แน่นะ
ไม่แน่นะ
ครับไม่แน่
อืม
เพราะว่าเลขนี้ นี่มันบ่อย
อืม
แต่ถ้าเล่นใจผม5นะ
อ่า
ครับ5
จับไป56
ครับ
57
57
56 57
ครับ
70อ่ะในฝานี้ที่ยังไม่ได้ออกก็ประมาณนี้
ตีเป็นหนึ่งเอาตีเป็นหนึ่งก็ได้0เนาะ
อ่ะ
ลงแต้ม
โอ้ย
ขึ้นแต้ม
จะตีจะเยอะไปหรือเปล่าพี่
ครับตี
ไปพอแล้วเดี๋ยว FC ผมบอกว่าเลขเยอะอีกอ่ะโอเคใจเยอะมากวันนี้นะครับก็ขอบคุณพี่ช่วยนะเลขที่ได้วันนี้
ครับผมครับสวัสดีครับ
กับพี่ช่วยนะใครจะตามก็จะมี
เนี่ยเนาะ
46
46
46แล้วก็15นะครับ 15 51แล้วก็
51 51 ครับ
57เมื่อกี้ฝา
ฝา
57
57
56 70อ่ะแค่นี้
56 70 37
นะมี37ด้วยอ๋อ 37เลขเก่าไม่ลืมไม่ทิ้ง
73 ครับเลขเก่า ครับ
อ่ะก็ขอบคุณพี่ช่วยนะครับวันนี้ขอบคุณ
เดี๋ยว ครับครับขอให้โชคดีนะถ้าชอบก็ตาม
ขอให้โชค
ไม่ชอบก็
อ่า
ผ่านไม่เป็นไร
ครับผมก็ขอบคุณพี่ช่วยด้วยวันนี้ขอบคุณมากสาธุสาธุนะครับเฮงเฮงรวยรวยปังปัง
ครับครับสวัสดีครับ ครับขอให้เฮงๆรวยๆทุกคน ครับปังๆ
นะพระอาจารย์รีบ ไม้ก็รีบไปเสกนะเดี๋ยวจะได้เอาไปใช้
ครับ
<laughs> อันนี้อะไรเหมือนไม้แย่ๆจัง
เขาบอกว่าเป็นไม้แย่ๆแต่ว่า
อ๋อไม้แย่
พอเอามาแล้วปู่คำแสนว่าไม่ใช่เป็นประเภทที่ใกล้เคียงกันเฉยๆลักษณะเหมือนกัน
ๆอ่า อ่าฮะอ่าฮะ อ่า
แต่ถ้าเป็นของจริงจะเป็นเหมือนเกล็ดเหมือนงู
อืม
ตัวนี้ถ้าของใกล้เคียงจะเป็นเหมือนไก่
อืม ไม้แย่ๆนะครับ อ่ะนะครับเอาเดี๋ยว
ตามความเชื่อไว้ขอโชคลาภขอหวย
เพราะว่าความเชื่อเขาตัดทำตะกรุดนะไม้แย่ๆนี่ก็ทำตะกรุด
ครับ อ่า
ตัดแล้ว
เย่
ตัดแล้วทำตะกรุดแล้วก็ ใช้ได้สายสิญจน์
ครับ
อืม
ใช้บทสวดกำกับนะครับโอ้ไม่อยากพูดเดี๋ยวหาว่าของขลังคุณประวัติ
ว่าเป็น
ครับ
เยอะนะครับ
ว่าเป็นจุดประวัติ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวนี่แหละไม้นี้เดี๋ยวผมจะเอาไปกำราบแต่วันนี้ผมยังไม่กำราบนะเดี๋ยวผมขอให้หวยออกก่อนเดี๋ยวจะเอาไม้นี้ไปกำราบเองนะถ้ากำราบไปได้เดี๋ยวว่ากันโอเคครับขอบคุณพระอาจารย์มากครับขอบคุณมากครับบ๊าย
ครับพี่
เจริญพร
บาย
แต่ผมก็ดูไม่เป็น
อะไร
ฮะ
ทำไมผมมีรถ
อะไรนะ
อ๋อ
ตามนี่รถ
เมื่อวานมีลูกศิษย์โทรมา บอกว่าปู่จ๋า
อ่า
ถ้าปู่บวชหนูขอเส้นผมปู่ได้ไหม
อ่า อ่า
หนูขอบูชาได้ไหม
อ่า
แล้วเมื่อวานก็เลยอธิษฐานหวีผม
อ่า
ก่อนบวช เพราะว่าเขา ขอ สองอัน สองอันใส่หลอดให้ ใส่หลอดให้แบบนี้ ก็เลยไปหวีผม ก็เป็นสภาพแบบนี้
อืมเป็นมวย
หลุดออกมา
อืมอันนี้จะใส่ให้ลูกศิษย์
จะใส่ให้ลูกศิษย์
อ่า
เขาบอกว่าขอบูชาได้ไหม
อ่า
ก็บอกว่าได้
อ่า
ก็เลยว่า อธิษฐานขอแล้วก็หวีแล้วก็ตกลงมาก็เป็นอย่างนี้
อ่า
สองคนเขาบอกว่า
อ่า
หนูจะเก็บไว้อันหนึ่งแล้วก็ให้ลูกอันหนึ่ง
อ่า
อันนี้
อ่า โอเคครับ แค่นี้ก่อนเด้อทั้งนั้น
จ้า
เดี๋ยวค่อยข้อมูลเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งบ๊ายบาย